คุณเคยฝันอะไรที่ดูไกลเกินเอื้อมไหม สำหรับเด็กชายคนหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆของเซเนกัล เขาไม่ได้มีแม้แต่รองเท้าดีสักคู่ ไม่มีสนามหญ้า ไม่มีบอลที่สมบูรณ์แบบ มีเพียงหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และความฝันที่ยิ่งใหญ่กว่าท้องฟ้า ซาดิโอ มาเน่ เติบโตมาในเมืองบัมบาลีประเทศเซเนกัล ครอบครัวของเขายากจนจนบางวันแทบไม่มีข้าวกิน แต่ทุกเช้าเขาจะตื่นขึ้นมาวิ่ง ฝึกซ้อม เตะบอล เพราะเขารู้ว่า ฟุตบอลคือทางเดียวที่จะเปลี่ยนชีวิต ไม่มีใครเชื่อว่าเขาจะทำได้ แม้แต่พ่อแม่ของเขา เพราะในหมู่บ้านเล็กๆนั้น ไม่มีใครเคยได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพเลยสักคนเดียว แต่เขาไม่เคยหยุดฝัน มาเน่เดินทางมาเล่นในฝรั่งเศสครั้งแรก ไม่มีเงิน ไม่มีภาษา ไม่มีครอบครัวอยู่ด้วย แต่มีอย่างหนึ่งที่เขามีเหนือคนอื่น ความอดทนและแรงศรัทธาในตัวเอง จากซัลซ์บวร์กถึงเซาแฮมป์ตัน จากลิเวอร์พูล ถึงการคว้าแชมป์ยูฟาแชมเปี้ยนลีก เขาคือคนที่ไม่เคยลืมว่าตัวเองมาจากไหน เขากลับไปสร้างโรงพยาบาล โรงเรียน และแจกเงินให้คนในหมู่บ้านเกิด ผมไม่ได้ต้องการรถหรูหรือวิลล่าใหญ่โต มาเน่เคยกล่าวไว้ ผมแค่อยากให้คนที่บ้านเกิด มีชีวิตที่ดีขึ้น ชีวิตไม่ได้เริ่มต้นจากสิ่งที่คุณมี แต่มันวัดจากใจของคุณมากแค่ไหน และซาดิโอ มาเน่คือหนึ่งในคนที่พิสูจน์จนว่าความพยายามไม่เคยทรยศใคร อย่าหยุดฝัน เพราะฝันของคุณเปลี่ยนโลกได้